อ่ะตี 5:40 วันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับก็เหลืออีกหลายคนเลย แต่ก็เป็นน้ำหนักที่ไม่เยอะจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้าตาชั่งให้ได้ทราบกันนะครับ วันนี้ศึกมวยดีวิถีไทยทางช่อง PPTV เหมือนเดิมนะครับเวลาเที่ยง 15 นาทีที่เวทีมวยจิตรเมืองอตก3นนทบุรีนะครับ เปิดหัวด้วยเหล็กเพชรศิษย์ผู้ใหญ่คำล่านะครับ 118 ปอนด์เจอกับวัชรพลออุบลพรนะครับคู่นี้ 118 ปอนด์เท่ากันนะครับทางด้านเหล็กเพชรมาลดจุดตอนแรกไปสอบลดจุด5นะครับก็มาชั่งจริงเหลือจุด2ก็ผ่านแล้ว ส่วนวัชรพลหรือว่าเม็ดเงินสอวิเศษกิจเดิมนะครับก็มาลดไปจุด7นะก็ไปเข้าห้องน้ำมาเหลือจุด6คู่นี้เนี่ยรูปร่างจะอยู่ที่เหล็กเพชรนะครับส่วนลูกเก่าที่อยู่ที่วัชรพลนะครับแต่วัชรพลเนี่ยก็หายไปเกือบปีเหมือนกันด้วยสภาพร่างกายอะไรหลายอย่างนี่อาจจะเป็นรอง วันนี้ผมว่าต้นๆน่าลุ้นเหล็กเพชรนะครับเอาความใหญ่เอาความสดแรงบูเข้าไปถ้าน้องไม่กลัวสักอย่างผมมองว่าวันนี้มีโอกาสบดรุ่นพี่ให้เหนื่อยได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2เทพมังกรพักยกที่เฮดนะครับมา 122.5 นะครับพลอยทวีศักดิ์จรละเวนะครับมา 122.2 ไปเข้าห้องน้ำมาก็ชุดเดียวผ่านเลยนะครับผมเทพมังกรก็จะได้เข่ายาวกว่านิดนึงส่วนพลอยทวีศักดิ์ก็จะเป็นมวยเข่าเชิงฝีมือต้นๆด้วยนะครับคู่นี้ทางมวยต้นๆเนี่ยพลอยทวีศักดิ์มันน่ากลัวนะมีลูกหนักแรงนะมีลูกขยันนะผมมองว่าเทพมังกรจะลุ้นก็ต้องลุ้นไปปลายเลยนะครับผม3ยกแรกยังไงพลอยทวีศักดิ์ก็น่าลุ้นน่าเชียร์แต่ความใหญ่ของเทพมังกรจะสร้างปัญหาไปปลายแน่นอนนะครับก็เข้าพลอยทวีศักดิ์ก่อนไม่ออกตัวละกัน ส่วนคู่ที่3ปืนมิสักวันนะครับผมก็มา 114.4 แล้วขาดไปจุด6ก็ไปกินน้ำมาชั่งจริงกลับมา 115 พอดี ส่วน9พิชิตเศรษฐาเคนะครับ 115.4 นะครับผมก็ทีมงานลูกเขาขวางเตะขาต่อยหมัดวันนี้มาลดไปจุด4ไม่มีปัญหาเลยนะต้นๆผมมองว่าก้าวพิชิตดูน่ากลัวกว่าปืนยังมีลูกที่โดนแล้ววูบวาบโดนแล้วไม่ดีเหมือนกันนะครับผมยังชอบก้าวพิชิตในช่วง3ยกแรกลุ้นนับน็อกไปก่อนเลยนะครับส่วนคู่เอกนะครับสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่นะครับ 133.2 นะก็ไปเข้าห้องน้ำมาก็ใกล้จะผ่านละส่วน2คมสอสมหมายเพิ่งมาถึงเลยเมื่อช่วงตี 5:30นี่เองนะครับก็มาเกินไป 1.2 ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะแต่ที่เป็นปัญหาก็คือด้วยสภาพร่างกายที่หายไปตั้งแต่กลางปีนะครับหายไปแบบว่าสภาพไม่ดีด้วยแพ้น็อกมานะครับส่วนทางด้านสุภชัยเล็กกำลังดีต่อเนื่องเลยนะล่าสุดก็เพิ่งชนะได้แชมป์มานะผมว่าความมั่นใจแล้วก็อะไรหลายอย่างดูดีกว่ารวมถึงบรรยากาศรวมไปถึงชกกลางวันด้วยนะครับพิกัด 133 นี่ดู2คมก็น่าจะคุมมานิดนึงนะครับผมอ่ะคู่นี้ก็ยังชอบไปที่สุภชัยเล็กนะซื้อสภาพร่างกายซื้อทางมวยฝีมือนะก็ต้นๆเอาลูกหนักเอาลูกสดคมขู่ไปนะดูว่าถ้าพี่มีวูบวาบอะไรน้องก็น่าจะปิดเกมได้เลยนะก็ฝากไว้4คู่นะครับผมก็มีเหล็กเพชรนะครับผมซื้อสภาพร่างกายพลอยทวีศักดิ์ต้นๆจัดกว่านะครับแล้วก็ก้าวพิชิต3ยกลุ้นนับน็อกแล้วก็สุภชัยเล็กซื้อสภาพร่างกายไปอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับมวยรักหน้าตาชั่งนะครับผมที่ผมมาอัปเดตให้ได้ทราบกันนะครับ ตามได้สวนได้ไม่ว่ากันนะครับเป็นทัศนวิจารณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมก็ขอฝาก Muaythai2000 ไว้ด้วยนะครับผมทั้ง YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้เรานะครับส่วนถ้าหน้าเพจ Facebook นะครับก็จะมีอัปเดตข่าวสารมีคลิปหลังเกมนะโดยพี่เอกชุมพรนะครับโดยหน้าตาช่างก็เป็นผมไมค์ เขียงหมูนะครับที่มาเก็บข้อมูลให้แฟนมวยได้ทราบกันนะครับผมรวมไปถึงไลฟ์สดด้วยนะทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผมตี 5นะครับใครที่ยังไม่ได้นอนหรือว่าตื่นเช้าก็มาพูดคุยมาดูกันได้นะก็ได้ข้อมูลก่อนใครเลยละกันนะครับผมขอฝากไว้ด้วยทั้ง2ช่องทางนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ